เจ็ด อันดับเกมเกลือใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ อันดับ หนึ่ง Wuthering Waves เกมประจนภัยในยุคโลกล่มสลายที่มาพร้อมกับระบบการต่อสู้แบบ Hack and Slash อันดับที่ สอง Project Mugen เป็นเกมที่น่าจับตามองที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตัวเกมจะมาในธีมของยุคปัจจุบัน ผู้พัฒนาก็ให้คำเคลมมาเรียบร้อยนะครับ ว่าตัวเกมจะให้อิสระกับผู้เล่นมากที่สุด อันดับ สาม เจ็ด บาป Origin เกมจากอนิเมะชื่อดังที่รอบนี้เนี่ยมาในรูปแบบของ Open World อันดับ สี่ Solo Level เกมจากมังฮวาชื่อดังที่รอบนี้มาในรูปแบบของเกม Hack and Slash ตัวเกมจะเป็นรูปแบบในการให้เราเนี่ยตะลุย dungeon นะครับ เป็นด่านๆไป และที่แน่นอนมาพร้อมกับตู้กาชาตัวละครต่างๆใน Solo Level อันดับที่ ห้า One Punch Man World รอบนี้ตัวเกมไม่ได้มาแบบ Turn Based อย่างที่ที่แล้วมานะครับ แต่รอบนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบของ Action ทรีดี ผจญภัย Open World จริงๆเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟน One Punch Man นะครับ เกมนี้ไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงครับ เตรียมพื้นที่ไว้ให้พร้อมเลย อันดับที่ หก Arknights list รายชื่อเนื้อเรื่องสุด dark ของ Arknights ไว้ได้เลยครับ ถ้าพูดถึงเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆ รอบนี้เนี่ยมาในรูปแบบของ ทรีดี Open World ให้เราเนี่ยได้เดินสำรวจ map ในโลกของ Arknights อันดับที่ เจ็ด Zenless Zone Zero ถ้าพูดถึงค่ายเกลือเกมของค่ายหมีอย่างมิโฮโยจะไม่ติดอันดับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ รอบนี้จะมาในรูปแบบของ Roguelite Hack and Slash ให้เราได้นัว combo ของตัวละครได้อย่างสุดมัน